สวัสดีครับ ผมนนท์นะครับผมมาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ หากถูกใจคลิปและ channel ช่องนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม มาเริ่มต้นประเด็นแรกในวันนี้ด้วยสถิติที่น่าสนใจก่อนลิเวอร์พูลแข่งอิปสวิชช่วงคืนนี้เวลา สี่ทุ่มที่สนามแอนฟิลด์กันนะครับ สถิติ head to head ของทั้งสองทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับลิเวอร์พูลแข่งอิปสวิชในพรีเมียร์ลีกมาแล้วทั้งหมด สิบเอ็ด เกมลิเวอร์พูลชนะ หก เกม เสมอ สาม เกม และแพ้อิปสวิช สอง เกมเท่านั้นนะครับ สถิติ ห้า เกมหลังสุดที่แข่งกันในพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลชนะอิปสวิช สาม เกม เสมอ หนึ่ง เกม และแพ้อิปสวิช หนึ่ง เกมนะครับ โดยซีซั่นนี้เกมแรกที่สนามพอร์ตแมนโรดลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะอิปสวิชไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ โดยผู้ยิงประตูชัยให้กับลิเวอร์พูลก็คือโชต้าและซาร่านะครับผม ส่วนสถิติ ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับ ห้า เกมหลังสุดลิเวอร์พูลชนะคู่แข่งได้ สาม เกม และเสมอ สอง เกมนะครับ ส่วนอิปสวิช ห้า เกมหลังสุดพวกเขานะครับชนะ หนึ่ง เกม เสมอ หนึ่ง เกม และแพ้ สาม เกมเลยนะครับ ส่วนสถิติเรื่องอื่นๆนะครับ ตำแหน่งในลีกปัจจุบันลิเวอร์พูลอยู่ในอันดับที่หนึ่งของตารางนะครับ ส่วนอิปสวิชอยู่ในอันดับที่สิบแปดของตารางเลยนะครับ การชนะคู่แข่งในลีกลิเวอร์พูลชนะคู่แข่งมาแล้วทั้งหมด สิบห้า เกม ส่วนอิปสวิชชนะคู่แข่งมาแล้ว สาม เกม การเสมอคู่แข่งในลีกลิเวอร์พูลเสมอคู่แข่ง ห้า เกม ส่วนอิปสวิชเสมอคู่แข่ง เจ็ด เกม การแพ้คู่แข่งในลีกลิเวอร์พูลแพ้คู่แข่ง หนึ่ง เกม ส่วนอิปสวิชแพ้คู่แข่งมาแล้ว สิบสอง เกมนะครับ อัตราเฉลี่ยการยิงประตูได้ต่อเกมนะครับลิเวอร์พูลมีอัตราเฉลี่ยการยิงประตูได้ต่อเกมลดลงมาอยู่ที่ สองจุดสองแปด ครั้งนะครับ ส่วนอิปสวิชนะครับมีอัตราเฉลี่ยการยิงประตูได้ต่อเกมอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับ อัตราเฉลี่ยการเสียประตูต่อเกมนะครับลิเวอร์พูลมีอัตราเฉลี่ยการเสียประตูต่อเกมลดลงมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ ส่วนอิปสวิชมีอัตราเฉลี่ยการเสียประตูต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าห้า สรุปแบบบ้านๆนะครับในตอนนี้ประสิทธิภาพเรื่องเกมรุกและเกมรับของทีมลิเวอร์พูลดีกว่าอิปสวิชนะครับ การเก็บคลีนชีทนะครับลิเวอร์พูลเก็บคลีนชีทมาได้ทั้งหมด เก้า เกม ส่วนอิปสวิชเก็บคลีนชีทมาได้ สอง เกม อัตราเฉลี่ยการสร้างโอกาสทำประตูต่อเกมลิเวอร์พูลมีอัตราเฉลี่ยการสร้างโอกาสทำประตูเพิ่มขึ้นเป็น สามจุดสอง ครั้งต่อเกมนะครับ ส่วนอิปสวิชมีอัตราเฉลี่ยการสร้างโอกาสทำประตูอยู่ที่ ห หนึ่งจุดสามสอง ครั้งต่อเกมครับชัยชนะครั้งใหญ่ในซีซั่นนี้นะครับทางฝั่งลิเวอร์พูลเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปชนะเวสต์แฮมไปด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อศูนย์ส่วนอิปสวิชนะครับเป็นเกมที่พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับการแพ้คู่แข่งที่แย่ที่สุดในซีซั่นนี้ทางฝั่งลิเวอร์พูลเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้ฟอเรสต์คาบ้านไปด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งครับส่วนอิปสวิชเป็นเกมที่พวกเขาแพ้แมนซิตี้คาบ้านนะครับไปด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อหกเลยนะครับ และสถิติสุดท้ายนะครับสถิติผลงานของนักเตะทั้งสองทีมในพรีเมียร์ลีกเมื่อนำมาเปรียบเทียบกันนะครับเรื่องการทำประตูนะครับอันดับที่หนึ่งเป็นของซาร่ายิงไปทั้งหมด สิบแปด ประตูอันดับที่สองเป็นของเดียนดีแลบนะครับยิงไปทั้งหมด แปด ประตูและอันดับที่สามเป็นของดีอาร์ตยิงไปทั้งหมด แปด ประตูนะครับ เรื่องการแอสซิสต์นะครับอันดับที่หนึ่งนะครับเป็นของซาร่าทำไป สิบสาม แอสซิสต์นะครับอันดับที่สองเป็นของเทนอาโนทำไป ห้า แอสซิสต์นะครับและอันดับที่สามเป็นของอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ทำไป สาม แอสซิสต์ครับแล้วเรื่องของการแย่งบอลสำเร็จนะครับอันดับที่หนึ่งเป็นของอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์แย่งบอลคู่แข่งสำเร็จ ห้าสิบเก้า ครั้งอันดับที่สองเป็นของเทนอาโนแย่งบอลคู่แข่งสำเร็จ สี่สิบหก ครั้งและอันดับที่สามเป็นของแซมมอร์ซี่กองกลางตัวรับของอิปสวิชที่แย่งบอลคู่แข่งสำเร็จ สี่สิบสาม ครั้งนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นสถิติที่น่าสนใจก่อนลิเวอร์พูลแข่งอิปสวิชช่วงคืนนี้ครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาดูเรื่องที่น่าสนใจก่อนลิเวอร์พูลแข่งอิปสวิชกันนะครับเรื่องที่หนึ่งนะครับเกมคืนนี้มีนักเตะลิเวอร์พูลที่ไม่สามารถลงสนามได้ทั้งหมด สาม คนด้วยกันนะครับก็คือโจโกเมส ดิโอโกโชตาและเคอร์ติสโจนนะครับโดยในรายของโจนนั้นอาร์เนอร์ชลอตเปิดเผยว่าโจนเจ็บแฮมสตริงนะครับชลอตทำได้แค่หวังว่าโจนจะไม่เจ็บเป็นเดือนๆนะครับและชลอตนะครับจะรอเช็คอาการและความฟิตของโจนอีกครั้งว่าจะสามารถลงแข่งในเกมที่เจอกับทีม พี เอส วี หรือเกมที่เจอกับทีมบอร์นมัธได้หรือไม่นะครับเรื่องที่สองนะครับก่อนที่เกมคืนนี้จะเริ่มขึ้นนะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลที่ประเทศอังกฤษบางกลุ่มนะครับก็ได้เกิดความกังวลใจเกิดขึ้นนะครับว่าเกมคืนนี้อาจเลื่อนการแข่งขันเหมือนเกมที่ลิเวอร์พูลแข่งกับเอเวอร์ตันนะครับเนื่องจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งคำเตือนสภาพอากาศสีเหลืองมีลมแรงในบางพื้นที่ของเมอร์ซี่ไซด์นะครับจนถึงช่วงดึกวันศุกร์แต่ข่าวดีก็คือนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาของอังกฤษคาดการณ์กันว่าสภาพอากาศในวันนี้น่าจะมีแดดออกและลมสงบก่อนที่สภาพอากาศจะกลับมาขึ้นคำเตือนสีเหลืองอีกครั้งในช่วงวันอาทิตย์นะครับ เรื่องที่สามนะครับอิปสวิชจะมาเยือนลิเวอร์พูลคืนนี้ในสถานะทีมที่กำลังอยู่ในโซนตกชั้นนะครับหลังพวกเขากำลังอยู่ในอันดับที่ สิบแปด ของตาราง โดยตามหลังทีมอันดับที่ สิบเจ็ด อย่างทีมวูฟเพราะประตูได้เสียทำให้เกมคืนนี้อิปสวิชมีแรงจูงใจในการเล่นกับลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากนะครับหลายเกมที่ผ่านมานะครับอิปสวิชได้แสดงได้แสดงนะครับให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับว่าพวกเขาไม่เคยยอมแพ้นะครับแม้จะอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ของตารางคะแนนก็ตาม ซึ่งล่าสุดนะครับอิปสวิชเพิ่งได้ตัวจูริโอเอนซิโซของไบรตันมาร่วมทีม นอกจากนั้นแล้วนะครับพวกเขายังจะได้ตัวคาวินฟิลิปกลับมาช่วยเหลือทีมอีกครั้ง หลังเกมล่าสุดฟิลิปนะครับไม่ได้ลงแข่งในเกมที่อิปสวิชแพ้แมนซิตี้คาบ้านไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหกนะครับโดยเกมคืนนี้นะครับคาดกันว่าคิเลียนแมคเคนนาผู้จัดการทีมอิปสวิชน่าจะกลับมาใช้แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง หลังก่อนหน้านี้พวกเขาใช้แผนสี่ใช้แผนนะครับ ห้า สี่ หนึ่ง แล้วแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ขาดลอยนะครับทำให้ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของอิปสวิชในเกมคืนนี้น่าจะประกอบไปด้วยวอลตันตัวเซเบ้โอเชียกิฟเดวิสฟิลิปคาจัสเต้จอห์นสันฮัตชินสัน ฮัตชินสันนะครับฟิโลจีนและดีแลบครับเรื่องที่สี่นะครับคนไทยโชคดีนะครับได้ดูลิเวอร์พูลลงแข่งอิปสวิชผ่านทางหน้าจอทีวีสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตในคืนนี้นะครับแต่คนในสหราชอาณาจักรไม่สามารถดูลิเวอร์พูลลงแข่งกับอิปสวิชผ่านทางหน้าจอทีวีได้นะครับเนื่องจากทั้ง Sky Sport และ ที เอ็น ที Sport ไม่ได้ถ่ายทอดสดคู่นี้เรื่องที่ห้านะครับหากเกมคืนนี้ซาร่ายิงได้อีกสองประตูนะครับซาร่าก็จะทำสถิติใหม่สำเร็จอีกสองสถิติด้วยกันนะครับสถิติแรกก็คือซาร่าจะยิงประตูในลีกครบยี่สิบประตูเป็นครั้งที่ห้านะครับและอีกสถิติก็คือซาร่าจะขึ้นมาอยู่ในอันดับที่หกร่วมนะครับในตำแหน่งดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกร่วมกับแฟรงค์แลมพาร์ดที่ยิงไปทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดประตูเรื่องที่หกนะครับนักเตะตัวอันตรายของอิปสวิชที่ลิเวอร์พูลต้องระวังนะครับก็คือเลียมดีแลปนะครับที่ยิงไปแล้วทั้งหมดแปดประตูและทำไปสองแอสซิสต์ในซีซั่นนี้การดวลกันระหว่างดีแลปฟานไดและโคนาเต้ในเกมคืนนี้จึงเป็นเรื่องที่น่าจับตามองนะครับโดยแฟนบอลอิปสวิชนะครับต่างพากันเชื่อว่าดีแลปถือเป็นนักเตะคนสำคัญนะครับที่สามารถช่วยอิปสวิชเก็บแต้มกลับออกมาจากแอนฟิลด์ได้ครับและเรื่องที่เจ็ดนะครับผู้ตัดสินหลักในสนามของเกมคืนนี้ก็คือไมเคิลชอบิลลี่ครับซึ่งที่ผ่านมานะครับชอบิลลี่ไม่เคยลงตัดสินในเกมที่ทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่ลงแข่งมาก่อนเลยอย่างไรก็ตามนะครับชอบิลลี่เคยทำหน้าที่ตัดสินให้กับทีมลิเวอร์พูลชุด ยู ยี่สิบเอ็ด มาก่อนแล้วถึงสี่ครั้งนะครับครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อซีซั่น สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า เลยนะครับในซีซั่นนี้นะครับชอบิลลี่มักเป่าฟาวล์เฉลี่ย ยี่สิบสาม ครั้งต่อเกมและมักแจกใบเหลืองเฉลี่ยอย่างน้อยสามใบต่อเกมนะครับส่วนผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ ก็คือพอเทียนี่นะครับผมทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจก่อนเกมคืนนี้ครับ ประเด็นต่อมานะครับมาฟังเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ก่อนเกมคืนนี้ของอาร์เนอร์ สล็อตกันนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับสล็อตเปิดเผยว่าหากเอเลียสอยากลงเล่นเป็นตัวจริงเอเลียสก็จำเป็นต้องทำผลงานของตัวเองให้ดีอย่างต่อเนื่องแบบนี้ต่อไป และทำงานให้หนักในสนามซ้อม พร้อมทั้งต้องต่อสู้กับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆนะครับเพื่อยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมให้ได้สำหรับเขาแล้วนะครับเขามองว่าเอเลียสคือกองกลางนะครับสถานการณ์ของเอเลียสในตอนนี้เอเลียสต้องแข่งกับเพื่อนร่วมทีมที่เป็นกองกลางที่เก่งมากถึง ห้า คนได้แก่เอนโด กาเฟนแบก โจน แม็กลิสเตอร์ และโซบอสไลดังนั้นเอเลียสนะครับจึงต้องยกระดับผลงานของตัวเองขึ้นมาให้ได้เหมือนอย่างที่เอเลียสทำมาโดยตลอด ถ้าเอเลียสทำได้เวลาในการลงเล่นของเอเลียสก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับเรื่องที่สองนะครับชลอตเปิดเผยว่าพ่อของเขาเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลตัวยงเลยนะครับหลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลแข่งกับลิวนะครับพ่อของเขาได้บอกกับเขาทางโทรศัพท์ว่าเกมที่ลิเวอร์พูลแข่งกับลิวน่าเบื่อมากนะครับเพราะไม่น่าตื่นเต้นเหมือนเกมที่ผ่านๆมาเลยเขาเลยจำเป็นต้องอธิบายสถานการณ์ให้พ่อของเขาได้ฟังว่าทำไมเกมที่แข่งกับลิวลิเวอร์พูลถึงต้องเล่นกันอย่างรัดกุมนะครับพ่อของเขาเป็นพ่อนะครับที่ไม่ได้เห็นด้วยกับทุกสิ่งที่ลูกตัวเองทำนะครับแต่ในฐานะผู้จัดการทีมแล้วเขาค่อนข้างพอใจกับผลงานของลูกทีมในเกมที่แข่งกับลิวมากเพราะลิวเป็นทีมที่ดีและทำทุกอย่างในสนามได้ดีนะครับเรื่องที่สามนะครับชลอตเปิดเผยว่าแม้ก่อนหน้านี้นะครับโคนาเต้จะออกมาพูดพูดผ่านสื่อว่าต้องกินยาแก้ปวดนะครับและมีอาการเจ็บเข่าอยู่เล็กน้อยแต่เขาก็ขอยืนยันได้ว่าการส่งโคนาเต้ลงสนามนั้นเป็นการตัดสินใจที่รอบคอบนะครับและปลอดภัยแน่นอนนะครับลิเวอร์พูลพยายามจัดการเวลาลงสนามของโคนาเต้ให้เหมาะสมอยู่การส่งโคนาเต้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องทุกๆสามวันทั้งๆที่โคนาเต้เพิ่งหายเจ็บเพิ่งเจ็บนะครับมานานกว่าหกสัปดาห์ยังคงเป็นเรื่องที่เสี่ยงเกินไปอยู่นะครับเรื่องที่สี่นะครับชลอตชื่นชมโคนาเต้ว่าเป็นเซนเตอร์แบ็กที่เก่งมากอยู่แล้วเพราะโคนาเต้ทั้งแข็งแกร่งและตัวสูงมากแต่สิ่งที่เขาเชื่อว่าโคนาเต้ยังสามารถปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ก็คือความสามารถในการเล่นกับบอลและความสามารถในการพาบอลออกจากแดนหลังนะครับเขาเชื่อว่าโคนาเต้ยังสามารถพัฒนาเรื่องเหล่านี้ได้หากโคนาเต้พัฒนาเรื่องเหล่านี้ได้สำเร็จโคนาเต้ก็จะก้าวขึ้นไปสู่อีกหนึ่งระดับนะครับที่ผ่านมาโคนาเต้ก็พยายามพัฒนาความสามารถเรื่องเหล่านี้แล้วนะครับจนเขาเริ่มเห็นความเริ่มเห็นพัฒนาการเรื่องเหล่านี้ของโคนาเต้แล้วนะครับส่วนในเรื่องของเกมรับนั้นนะครับโคนาเต้เล่นเกมรับได้ในมาตรฐานที่สูงอยู่แล้วโคนาเต้ทั้งเร็วทั้งแข็งแกร่งนะครับและสามารถเอาชนะการดวลกลางอากาศได้หลายครั้งนอกจากนั้นแล้วนะครับโคนาเต้ยังสามารถช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมและสามารถดวลตัวต่อตัวกับคู่แข่งในสถานการณ์ที่มีพื้นที่ทางด้านหลังเยอะได้ดีอีกด้วยดังนั้นในเรื่องของเกมรับแล้วโคนาเต้จึงไม่สามารถปรับปรุงอะไรได้มากนักอีกแล้วนะครับอย่างไรก็ตามไม่ใช่แค่โคนาเต้เท่านั้นนะครับที่ต้องพัฒนา ความสามารถในการพาบอลออกมาจากแดนหลัง นักเตะลิเวอร์พูลคนอื่นๆภายในทีมก็ต้องพัฒนาความสามารถเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะความสามารถเรื่องนี้นะครับเป็นความสามารถที่เขาอยากให้นักเตะลิเวอร์พูลทุกคนในทีมทำให้ได้มากกว่ามากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะความสามารถเรื่องนี้นั้นเป็นนั้นเหมาะสมนะครับกับสไตล์การเล่นของทีมลิเวอร์พูลยุคของเขาที่เน้นการครองบอลมากขึ้น ความสามารถในการพาบอลออกมาจากแดนหลังจึงเป็นความสามารถเริ่มต้นที่ลูกทีมของเขาจำเป็นต้องทำให้ได้ และเรื่องที่ห้านะครับชล็อตมองว่าทีมอิปสวิชมักโชคร้ายช่วงท้ายเกมหลายเกมนะครับ แต่อิปสวิชก็ยังคงเป็นทีมที่ดีมากที่สามารถสร้างความยากลำบากให้กับทีมคู่แข่งได้ทุกทีม ยกเว้นเกมล่าสุดยกยกเว้นเกมล่าสุดนะครับที่พวกเขาแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของชล็อตนะครับผม เด่นต่อมานะครับมาดูการคาดการณ์ line up สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ลิเวอร์พูลน่าจะใช้ในเกมคืนนี้ของทาง The East Anfield กันนะครับ ทาง The East Anfield นะครับก็ได้ออกมาคาดการณ์ line up สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ลิเวอร์พูลน่าจะใช้ในเกมคืนนี้ไว้จำนวน สอง line up ด้วยกันนะครับ line up ที่ หนึ่ง ก็ตามนี้เลยครับ ผู้รักษาประตูอลิซงนะครับกองหลังประกอบไปด้วยโรเบร์ตสัน ฟานไดโคนาเต้ และเทนอาร์โน กองกลางประกอบไปด้วยแม็กอลิสเตอร์ กาเฟนแบก และโซบอสไลส่วนกองหน้าประกอบไปด้วยกักโป ดีอาร์และซาร่านะครับ นี่ก็เป็น line up ที่ หนึ่ง ที่ทาง The East Anfield คาดการเอาไว้นะครับ line up ที่สองนะครับที่ทาง The East คาดการณ์นะครับ ดี อีสแอนฟิลด์นะครับก็คาดการณ์ตามนี้ครับผู้รักษาประตูอลิซงนะครับกองหลังประกอบไปด้วยซิมการ์ดฟานไดโคนาเต้และเทนอาร์โนกองกลางประกอบไปด้วยแม็กอลิสเตอร์กาเฟนแบกและโซบอสไลกองหน้าประกอบไปด้วยนูนเยสนะครับกักโปและซาร่านะครับนี่ก็เป็นสอง line up ที่ทางดีอีสแอนฟิลด์คาดการเอาไว้นะครับว่าอาร์เนอร์ชล็อตอาจจะใช้ในเกมคืนนี้ที่เจอกับอิปสวิชนะครับผม ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับมาปิดท้ายกันที่ข้อมูลจากทางไมค์แม็กแกรดนะครับผมไมค์แม็กแกรดนักข่าว เทียร์ หนึ่งจากสื่อคุณภาพอย่างเทเลกราฟที่มีผู้ติดตามมากกว่า แปดหมื่นห้าพัน คนนะครับก็ได้ออกมารายงานข่าวที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูลไว้ว่า เป็นความจริงนะครับที่ทีมอัลฮิลาลในลีกซาอุนั้นสนใจดาร์วินนูเญซช่วงตลาดนักเตะมกราคมรอบนี้นะครับโดยอัลฮิลาลนะครับเต็มใจที่จะจ่ายค่าเหนื่อยประมาณ ยี่สิบเก้า ล้านปอนด์ต่อปี หรือประมาณ ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับนูนเญซเลยนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลจากทางไมค์แม็กเกรดนะครับผมส่วนตัวแล้วนะครับผมบอกได้เลยว่าลิเวอร์พูลจะไม่ขายนูนเญซในตลาดนักเตะรอบมกราคมนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ช่วงซัมเมอร์นี้ไม่แน่นะครับเพราะชล็อตนะครับจะทำการประเมินนูนเญซอีกครั้งหลังจบฤดูกาลนะครับก็ติดตามรอดูกันต่อไปนะครับผมยังคงมองว่านูนเญซมีโอกาสถูกขายในช่วงซัมเมอร์นี้อยู่ประมาณ หก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแม้แฟนบอลลิเวอร์พูลส่วนใหญ่นะครับจะยังคงให้กำลังใจและเชื่อมั่นในตัวนูนเญซก็ตามนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่นที่ผมนำมาฝากก่อนเกมคืนนี้ที่ลิเวอร์พูลจะเจออิปสวิชนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม